ไอ้เอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JXME GAMING นะผม <laughs> เราเล่นครับผม เอาล่ะวันนี้ผมจะมาเล่น Counter Strike Global Offensive โอเคครับผม เปิดมาก็ยิงกระตุ้มต้ามมาแล้ว RK ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ โอเค งั้นผมก็เล่นแล้วกัน ไม่รู้คลิปนี้จะหนุกหรือเปล่า ไม่รู้หนุกไม่หนุกไปดูกันเอาเองนะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ไว้กันใต้คลิปด้วยนะครับ โอเค เหมือนเมื่อกี้จะมีคนยิงอยู่ด้านหลัง ว้าย เว้ย ไอ้เหี้ยเต็มหัวกูเลย โอเค ในเกมเนี้ยเกม Counter Strike ผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยแหละแม่งโคตรเซียนสัตว์เลย โคตรเซียนที่เหี้ยเลย
ว้าว
เนี่ยเซียนมากเลยเซียนมากเนี่ย <laughs> โอเค ท่านผู้ชมอยากได้ความจริงหรือว่าอยากได้คำโกหก <laughs> ความจริงผมแม่งเล่นไม่เป็นหรอก อีกอย่างหนึ่งผมแม่งก็เพิ่ง เริ่มเล่นได้ไม่นานนี้เอง Counter Strike โอเคถือว่าผมเป็นเอ้ย What เฮ้ยมีคนยิงหลังผมเอื้อ ไอ้เชี่ย กูโดนตุ๋ยหลัง เอา เฮ้ยเมื่อไหร่อ่ะ อยู่เขาก็เล่นเมื่อไหร่อ่ะ เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกันไอ้สัตว์ เพื่อนก็เหี้ยแล้ว ผมนึกว่าเพื่อน โอเคครับไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผมคนเราทุกคนเรามีโอกาสควรได้รับการแก้ไขนะครับโอเค ไอ้เชี่ยปืนแม่งช้าชิบหาย โอเคไหนมีศัตรูไหมเอ่ย เพื่อนยิงได้ป่าวะ โอ้ <laughs> เออ พึบน้องไก่โอเค เน็ตเป็นหนึ่ง ไอ้มีอีกไหมจ๊ะน้องสาว โอ้ยไปไหนเขาไปไหน เฮ้ยเสร็จไปหนึ่ง ไอ้เหี้ย หัวกูเต็มเลย เฮ้ยยังไม่ได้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  มันหยามศักดิ์ศรี
ว้าว
มันหยามกับศักดิ์ศรีกันนี่ว่ะ โอเคครับ เอ้ยแม่งเอ้ย ไม่โดนเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเวนได้โดนลุม แม่งเอ้ย โอเคใหม่ครับผมท่านผู้ชมไม่พูดหยาบคายไม่พูดหยาบคายอุ๊ เพื่อนมึงเล่นตัวเปียวได้สัตว์ เสร็จไปหนึ่งครับผมเสร็จไปหนึ่งครับ มีป่ะมีป่ะ ไหนดูซิมีป่ะมีป่ะ เอ้ยเสร็จไปหนึ่งครับผมแหมตัวนี้น่าจะเลือดน้อยครับผม เพราะไม่งั้นผมยิงตายนัดเดียวเอ้ยผมยิงตายได้แค่แป๊บนึงผมก็ยิงตายแล้ว โอเค วันนี้ลิ้นน่าจะพัดเอ้ย อุ้ยไม่โดนแหมไม่มีใครโดนครับผม ว้าวชู เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนแต่ไม่ตาย เฮ้ยอยู่ไหนแล้วไปไหนแล้วเพื่อนเก็บยังเพื่อนเก็บยังน่าจะเก็บแล้วผม เฮ้ยเอา เฮ้ยอะไร นีโอ คุณยิงหัวผมแตกหลายรอบนะครับถ้าคุณไม่โปรคุณก็เก่งแค่นั้นนะครับคุณนีโอ แม่ผมนี่เก่งเรื่องผ้าจริงๆเลยเรื่องคนเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ออก เชี่ยนีโอมึงเก่งเกินคนละ เบสครับคุณเบสครับ ขอบคุณมากเพื่อน เนี่ยครับผม sniper ระยะก็ระยะประชิด เอ้ยไม่โดน โอ้
You suck.
เอามาครับผมเอามา ว้าวเอา โดนตุ๋ยหลัง โอ้มึงนี่ทำแสบมากเนาะ เฮ้ยไม่โดน มึงเงี้ยนะ Slayer อ้าว นีโอ คุณก็อีกคนนะครับคุณนีโอ นี่ครับมาผมมาพร้อมกับพกคู่นะครับผม เฮ้ยเพื่อนเก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้วเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนตายได้ไง ทำไม มึงถึงตาไวจังวะ <laughs> เกิดต่อหน้าพี่ก็เสร็จสีน้อง เฮ้ยมีศัตรูครับผมมีศัตรูด้านซ้ายเอ้ยเพื่อนเก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้ว เรียบร้อยผมเพื่อนเก็บ เฮ้ย ว้าว เสร็จไปสิเสร็จไปสิเสร็จไปสิ ลูกซองมันทำไมวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห นี่โอคุณแม่นมากอู้นี่โอ เฮ้ยมึงนี่ชักจะแปลกๆแล้วนี่โอ เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ผ่านผมไม่ผ่านผม ไม่ควรผ่านครับผมเผื่อเขาอาจจะเก่งจริงก็ได้เขาอาจจะเก่งจริงก็ได้ โอเคผมไม่ควรหัวร้อนครับนี่ครับ มีสติมีสติครับผม ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูพูดมากจังวะ ฮะบิชสเลเยอร์ คุณนี่อีกแล้วนะครับคุณสเลเยอร์ ลูกโม่นี้เหมือนจะดีแต่ไม่ครับผม ไก่ไก่ โอ้เนี่ยเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นนะไปไหนแล้วโดนเพื่อนเก็บแล้วเหรอ โอเคผู้ชมผมอ่อนเองอะ ไม่ต้อง ไอ เอ้ย